สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาคลิปวิดีโอของ agate Optical Lens นะกับผมเจ๋งกรันสุริยะเดชวงศ์สำหรับหัวข้อในวันนี้ผมจะพูดเรื่องของ เป็น Effect Coating Impact Resistant คืออะไรวะแม่งงง มันก็คือ คุณภาพของการ coating ที่เราใส่ลงไปเนี่ย มันจะทำให้การทนกระแทกเนี่ยสูงขึ้นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็มาดูตัวอย่างและคำอธิบาย โดยปกติแล้วเนี่ย เลนส์ตัวพลาสติกอะครับ เวลาที่มันจะทนกระแทกเพิ่มขึ้นได้เนี่ย มันก็จะเกิด มีเหตุผล โดยปกติแล้วเลนส์เนี่ยครับ มันจะต้องดูที่ index ของเลนส์ก่อนนะว่ามันสามารถที่จะทน กระแทกขนาดไหน ในขณะเดียวกันก็ดูเรื่องของความหนาของตรงกลางเลนส์ด้วย ก็จะทำให้ตอบได้ว่ามันจะทนกระแทกเพิ่มได้เท่าไหร่ แต่ทีนี้โดยเลนส์ที่ไม่ได้ทำการเคลือบอะไรอ่ะ มันก็จะมีค่าทนกระแทกที่สูงกว่า แต่เมื่อไหร่ที่คุณได้ทำการ เคลือบ ลดรอยขีดข่วนเข้าไป คุณต้องเข้าใจก่อนว่าเลนส์เป็นพลาสติก มันไม่ใช่กระจก เลนส์พลาสติกเป็นรอยง่ายกว่ากระจกเยอะมากครับ แต่ว่าพลาสติกมันเบากว่า พอคุณทำเคลือบแข็งเข้าไป มันก็จะทนรอยขูดขีดได้ ดีขึ้นนะแต่ไม่ถึงกับกระจกนะ ดีขึ้น แต่ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นก็คือเลนส์จะทนกระแทกได้น้อยลงฮะ ก็จะมี report ให้เห็นว่า เลนส์ index 1.5 ที่ความหนา 1.5 มิล ถ้าไม่ได้เคลือบ coat เลย มันสามารถที่จะรับลูกบอลกระแทกได้เป็นลูกเหล็กนะ ที่ความสูง 927 นิ้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทำการเคลือบลดรอยขูดขีดแล้ว มันก็จะรับแรงกระแทกจากลูกเหล็กได้เหลือแค่ 105 นิ้ว เห็นไหมว่ามัน มีค่าที่เปลี่ยนไป อันนี้คือ index เดียวกันความหนาทั้งทุกอย่างคงที่หมดเลยนะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเพิ่ม ความหนาของมันนะจาก 1.5 กลายเป็น 1.9 ก็จะพบว่า เอ้ย มันทนกระแทกได้เพิ่มขึ้นนะ แต่เลนส์ก็จะหนาขึ้นไงล่ะ อันนี้ก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนของมัน อันนี้คือการเคลือบแข็ง แล้วถ้าสมมติว่าคุณเคลือบแข็งแล้วคุณก็ต้องไปเคลือบ coat ค่าที่ได้ก็จะยิ่งน้อยลงไปอีกครับสำหรับ Index 1.5 ความหนา 1.5 พอคุณเคลือบ coat แล้วเนี่ย จากที่เราไม่ได้ทำการเคลือบ coat อ่ะ มัน รับลูกเหล็กกระแทกได้อยู่ที่ 927 นิ้ว ก็จะเหลือแค่ 25 นิ้ว โอ้ยหายไปกี่เปอร์เซ็นต์วะหายไปกี่เท่าวะเยอะมากเลยนะ อันนี้แหละคือเวลาคุณเคลือบ coat แล้วก็เคลือบ hard เข้าไป เคลือบตัดแสงสะท้อนลดรอยขีดข่วนที่เราได้ยินและเราเข้าใจกันนั่นแหละ มันก็จะทำให้คุณภาพของเลนส์และการทนกระแทกของมันต่ำลง นะแต่ว่าคุณสมบัติของมันก็จะมีความเป็นกระจกมากขึ้น อันนี้คือข้อแลกเปลี่ยนของมัน ทีนี้เรามาลองดูตัวทดลองเขาอีกที่เขาทดลองอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเป็น Index 1.6 ที่ความหนาตรงกลางสัก 1สัก 2.1 ละกัน 2.1 มิลความหนาตรงกลางนะ ถ้าไม่ได้เคลือบ coat รับแรงกระแทกได้อยู่ที่ 1,165 นิ้ว แต่ถ้าเคลือบ coat แล้ว ขอโทษครับ เคลือบแข็ง ก็จะรับแรงกระแทกอยู่ที่ 220 แต่ถ้าเป็น hard แล้วก็ multi-coat ด้วย ก็จะ รับแรงกระแทกได้อยู่ที่ 158 นิ้ว ก็ดีกว่าเลนส์ Index 1.5 เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาว่าทำไมเขาเอาเลนส์ Index 1.6 ไปทำกรอบเจาะซะส่วนใหญ่ อันนี้ก็คือที่มาของมันเนาะ มันทนกระแทกได้มากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณ กำหนด Center Thickness เหลือแค่ 1.9 เมื่อกี้นี้ 2.1 อันนี้เหลือ 1.9 คุณจะพบว่า เลนส์จะทนกระแทกได้แค่ 17 นิ้วเอง แย่กว่า Index 1.5 อีก นั่นแปลว่าความหนานั้นก็ผกผันและมีผลเหมือนกัน 1.6 เนี่ยที่มันไม่แตกเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ามันแข็งกว่านะ มันมีความยืดหยุ่น เวลาเลนโดนลูกบอลกระแทกปุ๊บมันก็จะมีการยืดหยุ่นออกมา อ่าฮะ เพราะฉะนั้นตอนที่มันยืดหยุ่นนะครับ coat พัง เพราะว่าเมื่อกี้เราเคยคุยก่อนหน้านี้แล้วว่า เลนส์ ที่เคลือบ hard multi-coat เนี่ยชั้น hard เนี่ยมันยืดหยุ่นได้โดนความร้อนขยายได้โดนความเย็นหดตัวได้ยืดหยุ่นได้แต่ชั้น coat ไม่มี option นั้นครับ เวลาที่เลนโดนกระแทกแล้วมันหยุ่นมันก็จะเกิดการแตกและก็ crack ของมันได้ เพราะฉะนั้น coat ก็จะพังเร็วกว่าในกรณีที่เป็น High Index นี่ข้อแลกเปลี่ยนของมัน ก็สรุปให้ฟังเท่าๆ ประมาณนี้ว่า เลนส์ครับผมเมื่อมันเคลือบ coat แล้ว มันจะทนกระแทกน้อยลงกว่าเดิม ในขณะเดียวกัน เลนส์ที่ย่อบางเพิ่มขึ้น การเคลือบอะไรลงไปก็จะไม่ค่อยเกาะ เป็นผลข้างเคียงจากการที่เลนส์มันยืดหยุ่นได้ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของการเลือกเลนส์ย่อบางสูงๆ ยิ่งย่อบางมากเท่าไหร่เลนส์ก็จะยิ่งพังเร็วมากขึ้นไปเท่านั้น เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาเยอะก็พิจารณาตามความเหมาะสมว่าควรจะใช้ index เท่าไหร่ดี ลด index ไหมโดยการเลือกกรอบเล็กลงก็แล้วแต่จะพิจารณา หรือปรึกษาช่างแว่นใกล้บ้านคุณเท่านั้นเอง จบแล้วครับ